สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูชานะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพเนาะวันนี้นะคะกลับมาเจอกันในหัวข้อนะคะ นั่นก็คือเรื่องอาหารสำรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ ไหว้สานะจ๊ะวันนี้ไหว้สานะ มาดูกันนะคะว่าอาหารภาคอีสานเนี่ยหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเราเนี่ยเขารับประทานอาหารกันแบบไหนนะคะแล้วมีเมนูอะไรบ้างครูเชื่อว่านักเรียนเกินครึ่งห้องจะต้องรู้จักแน่นอนนะคะเพราะว่าครูเองก็ คุ้นชินเนาะเพราะว่าเห็นบ่อยนะคะในแถบบ้านเรานะคะก็ได้รับความนิยมนะคะเป็นอย่างมากนะคะมาตรฐานการเรียนรู้ค่ะง 1.1 ค่ะตัวชี้วัดที่ 1-3 นะคะก็ยังอยู่ที่มาตรฐานการเรียนรู้เดิมเนาะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะเด็กๆจะต้องอธิบายลักษณะของอาหารสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้นะคะแล้วก็ยกตัวอย่างของเมนูอาหารสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเห็นประโยชน์แล้วก็ความสำคัญของอาหารสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เอาละค่ะก่อนเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวครูจะพาเด็กๆนะคะไปดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะให้นักเรียนลองสังเกตดูซิว่าเขารับประทานอะไรอย่ามัวเพลิดเพลินกับคลิปนะคะลองดู
ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น
ไม่แน่ใจนะคะว่า เด็กๆนะคะจะ เห็นอยู่ไหมนะคะ ว่า สิ่งที่คุณพี่คนนี้เขาทานนะคะนั่นก็คือ เป็น เท้าความก่อนนะคะพี่คนนี้เนี่ยที่คุณครูเอามาเนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์เนาะเขาชื่อพี่เจ้ยนะคะ ซึ่งพี่เจ้ยเนี่ยค่ะเขาก็ไปเป็นสะใภ้อยู่ ต่างประเทศนะคะก็คือแต่งงานแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นเมนูที่เขาทำอะค่ะคือเขาเป็นคนอีสาน เขาก็จะไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้ใช้ผักที่ เหมือนกับทางบ้านเรา 100% นะคะก็ประมาณว่าเขาปลูกอะไรเขาก็จะมีแบบนั้นนะคะแต่อยากให้เด็กๆดูก็คือว่า นักเรียนจะเห็นเนาะว่าเดี๋ยวนี้นะคะยูทูบเบอร์หรือว่า ใน TikTok หรืออะไรในอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการนำเอาอาหารเนาะมา เหมือนกับว่าเป็นรีวิวอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นไงคะ ดูน่ารับประทานนะ ดูน่าสนใจดีนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออยากให้เด็กๆลองสังเกตอะค่ะว่า คือเขาจะทำเหมือนอาหารใส่เป็นถาดใช่ไหมคะ แล้วก็มีส้มตำอยู่ตรงกลาง แล้วก็เคียงด้วยพวกผักใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าผักอะไรบ้างที่เรารับประทานคู่กับส้มตำค่ะ นักเรียนพอจะรู้ไหมคะว่ามีผักอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปลองไปดูนะคะว่า อาหารสำรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของเราเนี่ยค่ะ เขาจะรับประทานคู่กับข้าว เก่งมากก็คือข้าวเหนียวนั่นเองใช่ไหมคะ ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง ลาบไก่อ่อมปลาดุก มีอะไรอีก ต้มแซ่บ พวกหมูย่าง ไก่ย่าง ไส้ย่างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ก็คือว่า เขาเนี่ยจะมีของเด็ดเนาะ เราเรียกว่าเป็นของเด็ดเลยแล้วกันนะคะ นั่นก็คือน้ำปลาร้านั่นเองนะคะ ก็เป็นของหมักของดองเนี่ยแหละค่ะ คือเขาก็เอามาผ่านกรรมวิธีในการหมักในการดองนะคะ ที่ถูกสุขลักษณะนะคะ ก็คือทำให้สะอาดนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาจะใช้ผักที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยค่ะ มาทานแกล้มนะคะ หรือเนื้อสัตว์ที่เอามาใช้นะคะ ก็จะเป็นพวกปูนา เป็นลูกอ๊อด เป็นกุ้งฝอย เป็นหนูนา กิ้งก่าแบบนี้ค่ะ ก็คือสัตว์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เอามาปิ้ง เอามาย่างนะคะ รสชาติก็จะมีความจัดจ้านเนาะ มีความเผ็ด มีความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เค็มด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ คือเขาจะแบบเน้นรสแบบเผ็ดๆแซ่บๆอะค่ะ พอเราพูดถึงอาหารอีสานปุ๊บ เราก็จะนึกออกทันทีเลยว่า อ๋อ อาหารอีสานมันต้องแซ่บนะ มันต้องมาก่อนเลยความแซ่บนะคะ ลองดู ผักดีกว่าค่ะ ผักที่เขาเอามาใช้อะค่ะ อย่างที่คุณครูบอกเนาะ ว่าเราใช้ผักที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ เด็กๆก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ ก็จะมีผักแว่น ผักเม็ก ผักขยง ผักชีน้ำนะคะ ผักแพรว ถ้าครูอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ใช้ผักที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยแหละค่ะ นำมาทานรับประทานด้วยกันนะคะ เมนูก็จะอย่างในรูปเลยค่ะ ที่เราคุ้นชินเนาะครูต้องไปทางไหน ก็จะมีข้าวเหนียวใช่ไหมคะ มีผักแน่นอนต้องกินผักสดนะคะ มีลาบ มีแกงอ่อม มีส้มตำ มีซุปหน่อไม้นะคะ มีลาบเลือดประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาถึงกิจกรรมของเราดีกว่าค่ะ กิจกรรมของเราวันนี้นะคะ ครูอยากได้ รูปภาพจากนักเรียนนะคะ คนละ1ภาพ ขอเป็น1เมนูอาหารสำรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ พร้อมกับเด็กๆบอกชื่อเมนูด้วยนะเผื่อคุณครูไม่รู้จักนะคะ ก็ลองมาแชร์กันนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆเห็นเนาะว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ มีส้มตำแบบไหนบ้างนะคะ ที่เป็นของสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ ดูดีๆนะคะ ระวังจะสับสนระหว่างส้มตำภาคกลางกับส้มตำภาคอีสานนะคะ อย่างที่ครูไกด์ไลน์ให้นะคะ ว่าภาคอีสานจะต้อง เป็นอาหารที่รสจัดใช้ผักที่มีอยู่ในท้องถิ่น เนื้อสัตว์ก็จะต้องเป็นสัตว์ในท้องถิ่นนะคะ ลองมาดูกันเนาะว่าเด็กๆจะแชร์ภาพอะไรกันมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ 1 เมนูเท่านั้นค่ะ ส่งใต้โพสต์ Facebook Group เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวครูจะตั้งโพสต์ให้นะคะ เอาละค่ะ เรามาสรุปความคิดรวบยอดของอาหารสำหรับภาคอีสานกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะภาคอีสาน สิ่งที่เด็กๆเห็นคืออะไร นั่นเลยนะคะ จากรูปภาพนะคะ นักเรียนก็สามารถบอกได้ทันทีนะคะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเขาจะต้องทานคู่กับข้าวเหนียวเป็นหลักใช่ไหมคะ รสชาติก็จะมีความจัดจ้าน มีความเผ็ด มีความเค็ม มีความเปรี้ยว ผักหรือว่าเนื้อสัตว์ที่เอามาใช้นะคะ ก็จะใช้ของที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยแหละค่ะ พวกเนื้อสัตว์เขาก็จะเอามาปิ้งเอามาย่างเนาะ อย่างที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีของดี อย่างที่บอกนะคะ ก็คือน้ำปลาร้านั่นเองนะคะ เอามาปรุงรสชาติให้อาหารอร่อยนัวมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอไปเติมความแซ่บกับ ส้มตำแซ่บๆก่อนดีกว่าจ้า เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊าย